เราจะพาไปลองนั่งตอนหลัง Altis GR Sport รุ่นที่ราคาสูงที่สุดของ Altis ตอนนี้แล้วนั่งหลังเป็นยังไง มีอะไรที่คุณควรรู้บ้างแหมมีม่านหลังด้วยนะครับ แต่อันนี้ 180 นั่ง Altis ดีไซน์ที่หลายคนไม่ชอบก็คือ โอ้โห legroom เหลือเยอะเหมือนกันนะที่ช่องระบายความร้อนของตัวแบตมันจะมีไอร้อนออกมาผมพบอีกอาการหนึ่ง legroom ได้แต่ตัวเบาะองศาดีกว่าอย่างแล้วคุณดูคุณฟังเสียงนะพอได้อยู่เขาเรียกว่าให้น้ำหนักคนขับมากกว่ารุ่นเก่าๆ Mazda3 ไม่มีนะ Civic ไม่มีเทียบ 3 รุ่นเลย Altis GR Sport Honda Civic Mazda 3 ถ้าเทียบการนั่งโดยสารมันมีรถที่ดี พร้อมครบทุกอย่าง แต่พอคุณจะซื้อจริงๆ อ้าวทำไมไปซื้ออีกแบบซื้อรถมาเพื่อใช้งานลดภาระ แต่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วแบบเราเหนื่อยใจหรือมีปัญหามันก็ไม่ใช่ ไม่ต้องสงสัยคลิปนี้ เรานั่งข้างหลังอีกแล้วนะครับ นี่ได้รับเกียรติจากพี่ก้องออโต้สปินนี่นะฮะนี่ครับเคนเกียร์อัพนะฮะ คลิปนี้ เราอยู่กับทริปที่เรากำลังเดินทางมาบุรีรัมย์นะฮะกับขบวนคาราวาน GR นะ GR Series ของ Toyota นั่นเองมีทุกรุ่นเลย ซึ่งขามาครั้งเนี้ยนะครับผมไม่ได้ขับเลย ผม POV ไปแล้วไงผมก็เลยถือโอกาสนะฮะใช้พี่เขาขับตลอดทางเลย เกือบหลับเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปลองนั่งตอนหลังดูซิว่า Altis GR Sport เนี่ยที่เป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดของ Altis ตอนนี้แล้วนะครับ 1,114,000 บาทเนี่ยนะครับนั่งหลังเป็นยังไงนะมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างแล้วก็มีอะไรที่คุณควรรู้บ้างนะครับแต่ก่อนอื่นใดนะฮะเราลืมชแวบใช่ไหมขออีกทีแล้วกันนะแก้ไขชแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่องของพี่พีผู้ชมเปิดอีกทีนึงเลย นะฮะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่า เรานั่งตอนหลังเราเปิดกันมาในรูปแบบนี้ก็คือคอนเทนต์การนั่งโดยสารตอนหลังนั่นเอง ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกในหลาย ๆ คลิปนะฮะว่าถ้าเกิดมีโอกาสมาต่างจังหวัดแล้วก็ได้ขับรถนะฮะกับสื่อท่านอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามีโอกาสที่จะได้นั่งตอนหลังเราจะถ่ายมาฝากให้ชมกันนะครับซึ่งครั้งนี้เราก็ได้นั่งตัว Toyota Corolla Altis GR Sport นะครับ 1,114,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นไง แต่ตอนนี้คุณดูนี่ แหมมีม่านหลังด้วยนะครับ แต่ต้องใช้มือนะ คือตอนรีวิวเราทำไว้แล้ว มันดึงไม่ยากหรอกนะฮะ มันมีตัวสลัก แต่ก็ไม่ได้มีระบบไฟฟ้า แต่เป็นรุ่นเดียวนะใน segment นะ Civic ไม่มี Mazda 3 ไม่มี Altis GR Sport มี ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วย และใครที่เกิดยังไม่ได้ Subscribe เนี่ยนะครับ ก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ซุปเปอร์กาแฟ Coffee Rich เขาเปลี่ยนแพ็กเกจแล้วนะฮะ ไปดูรายละเอียดกัน
ซุปเปอร์กาแฟโฉมใหม่ ซองเปลี่ยน แก้วเปลี่ยน โลโก้ใหญ่ หอมอร่อยไม่เปลี่ยน ตัวจริงอย่าหยิบผิด
และ
มืดนอกสว่างใน ป้องกันรังสี UV และอินฟราเรด ผ่านทุกสัญญาณดิจิตอล ติดฟิล์มดี อีโคบลู
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะ เราไปพูดคุยกันดีกว่านะ คุยกันแบบเรื่อยๆ ชิวๆกันดูซิว่านั่งตอนหลังเป็นยังไงไปดูกันครับ เริ่มแบบนี้เลย ตอนหน้า คือคุณเคนเกียร์อัพ เคนสูงประมาณเท่าไหร่180ป่ะ
180ครับผม
นี่180นั่ง Altis นะครับ Altis GR Sport ตอนหน้าก็ดูถอยมาไม่เยอะ เพื่อนเขากลัวว่าผมจะนั่งลำบากไงก็ดูเข่ามันดิ
เข่าติดเลยเนี่ย
เห็นป่ะคือ
ไม่คอนโซลน่ะ
หลายคนก็บอกมาไงว่า Corolla Altis กับ Corolla Cross เนี่ยดีไซน์มันยกมาด้วยกัน ซึ่งดีไซน์ที่หลายคนไม่ชอบก็คือมันยื่นออกมา จริงๆเขาดีไซน์ให้ด้านล่างเนี่ยมันเว้าเข้าไปแล้วนะ
ใช่แต่ว่ามันจะมีปัญหาเวลาขยับตัวครับคุณผู้ชมคือนั่งอ่ะไม่เป็นไรหรอกแต่พอขยับตัวจะขยับตัวหน่อยหนึ่งปุ๊บมันจะแบบ
ชน
เนี่ย นี่ไม่ได้แกล้งนะ
มันอาจจะเกิดการรำคาญได้
ก็จะรำคาญนิดหน่อยครับ
เนี่ยแล้วก็เคนสูงประมาณ180 ก็นั่ง
ดีนะมันนิ่ม
แบบนี้เลยนะครับ คือเข่าจะชนอยู่แล้ว ซึ่งพอเคนเข่าจะชนสูง180 ผมสูง172 โดยประมาณนะครับ ก็นั่งตอนหลัง โอ้โห legroom เหลือเยอะเหมือนกันนะ จริงๆเนี่ยเคนถอยมาได้อีกนะฮะซึ่งตอนเนี้ยผมก็ นายให้เพื่อนถอยมา
ประมาณนี้
นั่งสบายขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นเข่าหลบว้าวมาแล้ว
อันเนี้ยผมก็ยังนั่งไขว่ห้างได้เลยคุณดู นะครับ ซึ่ง legroom เหลือพอสมควรยกขาขึ้นมานั่งอย่างเงี้ยมาไขว่ห้างอย่างเงี้ยไม่ติดด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อนละกันนะเรารีวิวไปพร้อมกันเลย เริ่มจากด้านบนนี่ไฟส่องสว่างก็เป็นไฟ warm light ปกติแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ LED นะ ฟังก์ชันการใช้งานปกติทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ด้านบนมีมือจับมีตะขอไว้เกี่ยวนะครับ ไว้แขวนพวกสูทพวกเสื้อทั้งซ้ายและขวานะครับ และรุ่นนี้คุณผู้ชมตัว GR Sport เนี่ยการดีไซน์นอกจากภายนอกเขาจะเป็น Corolla Altis ที่ผมมองว่าโคตรสวยนะ น่าจะเป็นลุคนี้โฉมนี้ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกแล้ว แต่เข้ามาที่หลังก็จะบอกว่าตลาดวายแล้วหรือเปล่าไม่รู้เพราะ Civic เขาก็ตอนนี้เขาก็จี๊ดนะครับ Mazda 3 แม้ว่าจะขายได้ยอดน้อยสุด แต่ก็เป็นรถที่ดีไซน์สวยอีกรุ่นหนึ่งนะฮะและวันที่มาถ่ายตอนนี้คุณผู้ชมผมว่า Corolla Altis GR Sport เนี่ยที่เขาเป็นขุมพลังไฮบริดนะฮะค่อนข้างจะสะเทือนแล้วแหละ เพราะว่าหลังจากที่เขาเปิดตัว eHEV เนี่ยผมว่ากระแสดีมากตัวท็อปที่เขาบอกว่าคาดการไม่เกิน 127 ผมว่าก็น่าจะประมาณแบบ 1259 อะไรเงี้ยได้ไฮบริดได้ Civic เปิดตัวเต็มที่เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรอดูอีกทีเลยว่าอาจจะกระทบขนาดไหนนะครับ แต่เบื้องต้น Corolla Altis คันนี้นะครับ ยอดขายเขาก็อยู่ใน rate ปานกลางไม่ได้แย่มาก แต่เจ้าของ segment นี้จริงๆก็คือเป็น Civic เนาะเดือนที่แล้วขายได้แบบพันกว่าคันนะ Mazda 3 หลัก 10นะครับคันนี้ก็อยู่หลักร้อยประมาณนี้อ่ะโอเค ดีไซน์ของเบาะทรงสปอร์ตนะครับมีstitching แดงมีอะไรมา แล้วก็มีตัวซองเก็บเอกสารซ้ายขวาเลยนะครับมีแอร์หลังมาให้ที่เท้าแขนตรงนี้เป็นสีแดงนะครับซึ่งแอร์หลังเนี่ย ผมลองปรับองศาดูดิ มันสามารถเปิดปิดได้นะ แล้วก็ปรับองศาให้มันขึ้นมาสูงสุด ให้มันชนหน้าไม่โดน คือไม่ถึงนะครับ คือปรับสุดแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณอกของคนนั่งตอนหลังนะครับ ผมสูงประมาณ 170 กว่าเนี่ยไม่ถึงเนาะ แล้วก็ไหนลองกดดูซิ ลองกดลงสุด กดลงสุดได้เท่านี้นะผมมองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมันปรับองศาให้มันต่ำลงมากว่านี้ได้ ผมว่ามันน่าจะดีเพราะอะไร เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรถไฮบริด นี่การระบายนะช่วงตัวช่องระบายความร้อนของตัวแบตเนี่ยจะอยู่แค่ตรงเนี้ย และเป็นรูเล็กๆ ผมมองว่านั่งไปเรื่อยๆ และช่วงผู้ขับขี่ใช้ความเร็วสูงนิดนึงอ่ะ มันจะมีไอร้อนออกมาเยอะ นะครับ แล้วมันไม่ได้ออกมาแค่ตรงนี้นะ มันไม่ได้แบบว่ามีความร้อนมาแค่นี้ มันระอุขึ้นไปจนถึงประมาณแบบเบาะนั่งตรงนี้เลยนะครับ จนมีอยู่บางช่วงเนี่ย ทั้งเคนนะครับ ทั้งพี่ก้องแล้วก็ผมเนี่ย ความเห็นตรงกันก็คือตัวเบาะเนี่ยมันเหมือนเป็นเบาะอุ่นเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะมันไม่ควรจะเป็นเบาะอุ่นใช่ไหมประเทศเมืองร้อนของเราอย่างนี้ ยิ่งถ้าเกิดไปขับไปต่างจังหวัดในช่วงหน้าร้อนที่แบบแดดจัดๆอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเบาะมันร้อนไปด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่ แต่ผมพบอีกอาการหนึ่งนะครับ ซึ่งพี่ก้องก็บอกเหมือนกันว่าพอนั่งไปนะช่วงที่พี่ก้องก็ขับประมาณ100นิดๆอย่างเงี้ยที่ความเร็วสูงนิดนึงอ่ะผมรู้สึกว่าตัวความร้อนมันตีขึ้นมา จากเสาซีด้านหลังตรงนี้ด้วย คือมันนอกจากจะอุ่นจากเบาะแล้วนะครับ มันมีความร้อนออกมาบริเวณกระจกข้างตรงนี้ด้วย รู้สึกได้เลยว่าหน้ามันผ่าวนิดนึง นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมมาให้นะครับผมว่ามันก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน บางคนอาจจะอยากรู้ไงว่าเฮ้ยพี่โค้กบางทีเอารถไฮบริดมา แล้วแต่รุ่นว่าเขาดีไซน์แบบไหนนะครับ Altis อยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นอื่นๆ บางทีอยู่ด้านข้าง อยู่มุมซ้ายมุมขวานะครับ แต่ Altis อยู่ตรงกลางก็มีเอฟเฟกต์พอสมควรเหมือนกันนะแต่ขับความเร็วชิวๆอย่างเงี้ยเนี่ย50 60 อาการร้อนไม่มีนะ มีแค่อุ่นๆนะครับ เพราะว่าผมนั่งมาทุกตำแหน่งแล้ว ตอนหน้าก็นั่งก่อนจะขยับมานั่งนี่ รู้สึกได้เลยว่าเบาะมันคนละอุณหภูมิกันเลย อันเนี้ยมันจะมีความอุ่นเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ตัวเบาะเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องของสรีระการนั่งดีกว่า อย่างที่บอกไปว่า legroom เหลือ แม้ว่าเคนจะถอยมาระดับหนึ่งแล้ว ผมสูง 172 ตอนนี้ผมนั่งแบบหลังเต็ม หลังชิดแบบนี้เลย feel แรกคุณผู้ชม นั่งหลังตรงแบบนี้หัวพิงพนักศีรษะ headroom เหลือประมาณ 1 ฝ่ามือ แนวนอนแบบนี้นะครับ legroom เหลือ legroom ได้แต่ตัวเบาะ ไอแผ่นรองนั่งตรงนี้สั้นไป แต่องศาผมว่าใช้ได้นะ องศาดีกว่า Mazda 3 นะครับ Mazda 3 ผมรู้สึกว่าเนื่องจากเรื่องของ Dimension ตัวรถ เรื่องของการดีไซน์ Mazda 3 เนี่ยถ้าเทียบใน segment นะผมว่าเป็นรถที่ความโปร่งน้อยที่สุดแหละ ผนวกกับช่วงล่างที่เขาเซตมาสไตล์แบบ feeling feel the drive ด้วยนะครับ มีความตึงตังตึงตังปุงปังปุงปัง มันทำให้นั่งโดยสารตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยสุนทรีเท่าไหร่นะครับ Altis เนี่ยผมว่ากลางๆ ไม่ได้ดีสุด แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแคบเท่า Mazda 3 แต่ดีที่สุดนะตอนเนี้ยผมยังคงยกให้ CIVIC นะครับ CIVIC ตัวใหม่เนี่ย wheelbase เขายาวขึ้น แล้วก็เรื่องของการดีไซน์นะฮะ เบาะนั่งอะไรต่างๆ ผมว่ามันกลมกล่อม เนี่ยแล้วคุณดูคุณฟังเสียงนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงเข้ากล้องดังขนาดไหน แต่ตอนเนี้ยความเร็วประมาณ100 100ปลายปลายร้อยแบบ110กว่า เกือบ120 เสียงจะเริ่มวนที่เราได้ยินตอนนี้นะไม่รู้ว่าเข้ากล้องขนาดไหนแต่เสียงเริ่มวน นะครับแต่มันจะแตกต่างกันจากตอนที่ผมนั่งตอนข้างหน้าตอนข้างหน้าเนี่ยรู้สึกว่าการเก็บเสียงลมปะทะด้านบนเนี่ยดีจะมีแค่เสียงจากยางเนี่ยนะครับนิดหน่อยแล้วก็เสียงจากเครื่องตอนที่เราเร่งแรงๆนิดหน่อยเก็บเสียงตอนหน้าดีแต่ตอนหลังรู้สึกว่าเนี่ย วูคือขับประมาณ110 120เนี่ยผมตะโกนคุยกับคนขับเนี่ยต้องตะโกนแหละนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกันแล้วก็ตัวที่พักแขนตรงนี้ผู้ชม พอเปิดลงมาตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้ว2จุดซึ่งตรงเนี้ยมันก็ล็อกลงมาแบบนี้เลย นะมันไม่ได้บอกว่าล็อกลอยตัวนะมันลงมาชนแบบนี้เลยแต่พอนั่งจริงๆเนี่ย พอได้อยู่นะครับไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดในสรีระผมนะแต่แค่รู้สึกว่ามันไม่สบายเหมือนรุ่นเก่านะครับผมว่าตัวลิโม่ตัวเก่าเนี่ยนะฮะตัว Altis ที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะน่าจะเคยนั่งกัน เยอะแล้วแหละนะครับจากการเป็นแบบแท็กซี่นะได้รับความนิยมสูงมากนะตัวหน้าหมูตัวเก่าแล้วก็ขยับเข้ามาอีกรุ่นหนึ่งตัวนั้นน่ะ นั่งโปร่งมากสบายมากนะครับอันนี้จะเล็กขึ้นมานิดนึงผลมาจากอะไรผลมาจากเรื่องของโครงสร้างของเขาที่เขา ดีไซน์มานะครับเรื่องของหลักที่เป็นแบบ TNGA ก็คือการปรับนะครับแพลตฟอร์มของเขาให้รถเนี่ยมันมีการขับขี่ที่มันเนียนขึ้นแน่นขึ้นนะครับเขาเรียกว่าให้น้ำหนักคนขับมากกว่ารุ่นเก่าๆมากขึ้นข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือเรื่องของตัวถังมันจะเล็กลงกว่ารุ่นเก่านะครับตัวเก่าโปร่งกว่าอันนี้ก็จะแคบๆนิดนึงนะครับส่วนกระจกหน้าต่างนะประตูหลังคุณลองกดดูดิ โอ้ดูเสียงลมตี ลงสุด ลงสุดนะครับกระจกลงสุดแต่ตรงนี้ไม่ลงลงมาแค่ตรงนี้ นะครับทัศนวิสัยด้านข้างใช้ได้อยู่นะครับตอนหลังอันนี้ผมชอบมากที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือ เขามีม่าน นี่ เป็นงานรุ่นเดียวนะ Mazda3 ไม่มีนะ Civic ไม่มีนะครับอันนี้แต่มันไม่มีระบบไฟฟ้านะเราต้องเอามือจับตรงนี้เอาแล้วก็ดึงมาแล้วก็เกี่ยว ไม่ยากไม่ยากบางคนบอกหูมันจะเกี่ยวลำบากไหมพี่โค้กนะฮะไม่ยากดึงมาตามรางของเขาแหละแล้วก็เกี่ยวเข้าช่องเกี่ยวเขาได้เลยนะครับง่ายๆนะครับหลักๆประมาณนี้แล้วกันเรา มาพูดคุยกันในแง่ของการนั่งนะครับเพราะว่าถ้าเรื่องของ performance เนี่ยนะฮะย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่เป็น POV เนาะแล้วก็ขอพูดถึงเรื่องเครื่องก่อนแล้วกันนะฮะไหนๆก็เรามารีวิวกันแล้วแต่อาจจะไม่ได้พูดถึง feel นะพูดถึงสเปคเผื่อบางคนเนี่ยเพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis GR Sport นะฮะราคาค่าตัว 1,114,000 บาทเนี่ยก็มาพร้อมเครื่องเบนซิน 1.8 กับมอเตอร์ แล้วก็ชุดแบตเตอรี่ตามแบบฉบับขุมพลังไฮบริดของ Toyota นะครับ 122 แรงม้า 163 นิวตันเมตรนะ เกียร์อัตโนมัติก็เป็นแบบ eCVT แล้วก็ดิสเบรก4ล้อนะความพิเศษของ GR Sport เนี่ยก็คือนอกจากดีไซน์รอบคันภายนอกเยอะภายในน้อยไปหน่อยนึง มีบางอย่างขาดขาดเกินๆนะครับตามแบบฉบับผมรู้สึกว่า GR ของเวอร์ชันไทยเนี่ยในหลาย ๆ รุ่นนะฮะรู้สึกว่ามันก็มีความขาดในหลาย ๆ อย่างเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่ GR ที่เป็นแบบเต็มขั้นนะเราต้องอธิบายเข้าใจอย่างนี้ก่อนเผื่อจะเข้าใจตรงกันนะครับ GR ของ Toyota ถ้าเกิดมันเป็นเขียนว่า GR Sport หลังชื่อรุ่นเนี่ยมันจะคล้ายๆ BMW นะครับ BMW 330e M Sport อะไรแบบนั้น ซึ่งมันพื้นฐาน base คือรถปกติ แล้วเอามาแต่งมาเพิ่มนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามนะฮะ ถ้าเกิด Toyota เนี่ยเขาเขียนว่า GR Corolla GR Yaris GR Supra นะครับ GR ขึ้นก่อนนะอันนั้นคืออีกซีรีส์หนึ่งแล้วนะครับ เป็นรถแบบ performance นะครับ ซึ่งวันที่มาถ่ายเนี่ยนะฮะก็เขาเพิ่งเปิดตัว GR Corolla ใช่ไหมโคตรเท่เลยฮะหน้าตาแล้วก็เรื่อง performance นะเครื่อง 1.6 270 กว่าแรงม้านะครับ เกียร์ manual ด้วยคือแบบถ้าเกิดมีโอกาสนะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวให้ชมกันนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเข้าไทยเปล่านะแต่ GR Yaris เนี่ยหลังจากเปิดตัวนะครับ คันจิ๋วเดียว 2 ล้านกว่าขายหมดภายในพริบตาเลย ผมว่าคนไทยเนี่ยนะฮะเรื่องของรถ performance แล้วมันเป็นแบบ limited อ่ะขายดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตกัน แต่เนี่ยนี่คือเบื้องต้นของ Toyota Corolla Altis GR Sport นะครับ ก็ ถ้าถามผม สรุปรวมความสั้นๆเลยนะครับ รถยนต์ใน C segment นี้เทียบ 3 รุ่นเลยนะครับ Toyota Corolla Altis GR Sport Honda Civic Turbo RS นะฮะที่มีนะตอนนี้นะ Mazda 3 ทั้งตัว Hatchback แล้วก็ตัวซีดาน หรือเขาจะเรียกว่า Fastback ก็ตาม ถ้าเทียบการนั่งโดยสารเอาความสะดวกสบาย Wheelbase Position เบาะของเบาะหลังเนี่ยที่มันนั่งสบาย ผมยังยกให้ Civic Wheelbase ยาวนั่งสบายแล้วตัวเบาะเนี่ยจะรู้สึกว่าไอตัวพนักพิงหลังเนี่ยมันจะเอนกว่านี้ อันนี้จะค่อนข้างชันนิดนึง Civic ได้นะครับรองลงมาคือรุ่นนี้นะครับก็ได้ในระดับหนึ่งกลางๆ แต่ผมไม่ชอบตรงที่อย่างที่บอกตัวเบาะมันชันไปนิดนึง แต่ผิวของเบาะแล้วก็touching ต่างๆ ใช้ได้นะครับแล้วก็ท้ายสุดเลยคือ Mazda 3 Mazda 3 ไม่ใช่ไม่ดีนะครับเรื่องของ material เรื่องของวัสดุตัวหนังหรูหราพรีเมียมมากนะครับแล้วก็ตัว touching ต่างๆ คือแบบพอเราจับรูปหนังไปเรารู้เลยโหหนังเกรดเขาดี แต่ position เบาะสั้น นะตัวแผ่นรองนั่งสั้น กระจกด้านหลังแคบ กระจกด้านหลังแคบนะผมถึงบอกไงว่า Mazda ถ้าเทียบกันกับใน segment เดียวกันของทุกๆแบรนด์เนี่ยเรื่องของห้องโดยสารตอนหลังเขาจะเป็นรองชาวบ้านเขา แต่ข้อดีเขาคืออะไรช่วงล่าง ความหรูหรา ความพรีเมียมของmaterial ต่างๆนะครับก็ลดหลั่นกันไปแลกกันไปนะครับผมว่าที่ผมพูดมาตลอดอะนะฮะคือถ้าเกิดเน้น performance ในการขับขี่เนี่ย Mazda ไป แต่ถ้าเกิดเอากลมกล่อมผมว่าคันเนี้ยตอบโจทย์อยู่ เพราะอะไรเขาคือ Toyota นะครับเรื่องของการ service เรื่องของราคาเรื่องอะไรต่างๆ option ต่างๆผมว่า เออ สบายใจที่จะขับอะคุณผู้ชม คือพูดตรงๆคุณผู้ชมมันมีรถที่ดี ที่พร้อมครบทุกอย่าง แต่พอคุณจะซื้อจริงๆอ้าวทำไมไปซื้ออีกแบรนด์หนึ่งมันอยู่ที่ความพึงพอใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความสบายใจ เราซื้อรถมาเพื่อใช้งานลดภาระลดความเหนื่อยล้าต่างๆ แต่ถ้าเกิดซื้อมาแล้วแบบเราเหนื่อยใจหรือมีปัญหาใช่ไหมมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันนะครับ เอาเรื่องนั่งสบายสุด Civic เอากลมกล่อมแล้วก็ได้เรื่องความแบบความสบายใจมา Toyota นะครับ ถ้าเอา performance เอา material ดี แต่ด้านหลังเนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึง นะครับไป Mazda เลือกได้เลย ส่วนออปชันก็ไปลองดูแล้วกันการดีไซน์แล้วแต่คนชอบนะ หลักๆ โดยรวมประมาณนี้ วันนี้มาสั้นๆ นิดนึงนะครับก็มาพูดคุยกันเนาะถ้ามีโอกาสคลิปหน้าเราได้ลองนั่งรถยนต์คันไหน เดี๋ยวมาถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับก็ชื่นชอบประการใด กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง OVP ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ Toyota Corolla Altis GR Sport ราคาค่าตัว 1,114,000 บาทนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอด สวัสดีครับ